สวัสดีค่ะ บูชนันชิดาปัญญาเรืองและทีมงานจากบริษัท Praram9 Network วันนี้พบกับบูแบบนี้ต้องมีเรื่องตื่นเต้นมาฝากทุกคนแน่นอน และตอนนี้นะคะบูอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีสวนที่เรียกว่าสารพัดมากเลยนะคะ มีทั้งพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดมากเลย และวันนี้บูจะมาไขกลเม็ดเคล็ดลับจากเขา ว่าเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรนะคะ ในการดูแลการปลูกนะคะ ว่าแล้วตามบูไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราจะมาตามหาเจ้าของสวนกันนะคะ ว่าแต่เออโทษนะคะ ไม่ทราบว่ารู้จักเจ้าของสวนนี้ไหมคะ
เจ้าของสวนที่นี่แหละฮะ ผมนี่แหละครับผมเจ้าของสวน
อ๋อนี่คือเจ้าของสวนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้เราได้รู้จักกันหน่อยนะคะ
ผมชื่ออามัดฤทธิโตครับผมเป็นเจ้าของสวนมะนาวที่นี่ครับผม
และนี่ก็คือคุณพี่อมัดฤทธิโตนะคะ เจ้าของสวนสารพัดนั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่อมัดเนี่ยปลูกอะไรบ้างคะ เพราะว่าดูแล้วหลากหลายมากเลย
ครับปลูกเยอะแล้วฮะอาทิเช่นมะนาวเอยข้าวโพดเอยอ้อยเอยและพืชผักสวนครัวทุกอย่างครับผม
ถือว่าหลากหลายมากจริงๆนะคะ แล้วได้ข่าวว่าคุณพี่อมัดเนี่ยได้ทดลองใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตาพระรามของบริษัท Praram9 ด้วย ไม่ทราบว่าทดลองกับต้นไม้หรือพืชผักอะไรชนิดไหนไหมคะ
ที่เด่นหน้าแล้งตอนนี้คือมะนาวครับผม
มะนาวเหรอคะมันเป็นทีเด็ดยังไงคะ
ใช่ครับ
ช่วยเล่าให้บูฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันจะเข้าหน้าแล้งครับมะนาวส่วนมากจะมีราคาแพงแล้วก็จะเป็นลูกยาก แต่ผมมาเจอ Power ไนน์ เนี่ย ผมใช้มาหลายยี่ห้อเลยฮะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นดอก มันไม่เป็นผลและทำให้ต้นแห้งตายไปก็หลายต้นเหมือนกันฮะ จนมาเจอ Power ไนน์ นี่แหละครับผมว่าทีเด็ดเลยครับผมว่าทีเด็ดจริง
ค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดเปรียบเทียบ
ๆผมลองใช้เฉพาะครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่งผมไม่ได้ใช้ ไอ้ครึ่งของนี้ผมไม่ได้ไม่ฉีดแต่ฝั่งนี้ผมฉีดแต่สุดท้ายคือข้อเปรียบเทียบของมันเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะฮะ ต้นที่ใช้เนี่ยออกลูกสวยดอกดีลูกดกลูกใหญ่แต่ต้นที่ไม่ได้ใช้ก็แห้งเหี่ยวไปตายก็มีครับ
ไม่ทราบว่าตอนที่ฉีดสารแล้วเนี่ยค่ะ กี่วันถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงอะคะ
เอ่อกี่วันเลยเหรอครับประมาณสามอาทิตย์ครับ
พี่อาหมัดเนี่ยใช้สูตรไหนคะในการบำรุง
บำรุงเหรอฮะบำรุงต้องเป็นสูตรสองเลยครับผม
สูตรสอง
การบำรุงต้นบำรุงลูกแล้วก็บำรุงดอก
สองกล่องสี
สูตรสอง สีเขียวครับ
เราไม่ทราบว่ามีอัตราส่วนการใช้ยังไงอะคะ
อืมอัตราส่วนเขาง่ายมากนะฮะระบุอยู่ตามซองอยู่แล้วคือหนึ่งซองเท่ากับน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพ่นได้ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งถึงสองไร่ครับ
หนึ่ง อ๋อหนึ่งซองนี่คือหนึ่งไร่ครึ่งถึงสองไร่
ครับผมอาทิตย์ละครั้งแต่ตอนนี้ผมฉีดพ่นสิบวันครั้งแล้วก็ฉีดตรงโคนมันแล้วฮะถ้าต้นเตี้ยนะฮะเราก็สามารถฉีดได้รอบต้นเขาเลย แต่ถ้าโคนมันเนี่ยก็ขอห่างจากต้น ต้นโคนประมาณสักคืบหนึ่งถึงสองคืบ ผมจะฉีด เอ่อถ้าตอนเช้าว่างผมก็ฉีดเช้าเลยนะฮะแต่ถ้าตอนตอนเช้าไม่ว่างก็ฉีดตอนตอนเย็น ไม่เช้าก็เย็นอาทิตย์ละครั้งแค่นั้นแหละครับ
ฉีดแค่อาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะ
ครับผม
คราวนี้เราจะมาดูวิธีการฉีดกันนะคะ เดี๋ยวบูขอถามนิดนึงว่าเราจะฉีด ตรงไหนตรงส่วนไหนของต้นบ้างคะ
ที่ดีสุดของมันเนี่ย ต้องฉีดตั้งแต่ใบเพราะใบมันคือมันหาอาหารโดยของมันโดยตรงนะฮะเราควรฉีดให้ใบรอบๆมาเลยฮะเพราะสุดท้ายเนี่ย น้ำเขาเนี่ยจะหยดไปที่โคนอยู่ดี
และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่บูจะต้องมาเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วนะคะ เรามาดูกันเลย อันนี้คือผลนะคะที่ ไม่ได้ใช้สาร Power ไนน์ นะคะ คือเท่านี้เลยนะคะ ผลที่ ใช้สาร Power ไนน์ นะคะ ความแตกต่าง ดูนะคะ แตกต่างมาก เห็นไหมคะ อันนี้ใหญ่มากนะคะ นิ้ว นิ้ววัดไม่มิดนะคะ แต่อันนี้ค่ะ และนี่นะคะคือผลผลิตที่ได้จาก Power ไนน์ นะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมกัน อืม ชื่นใจจริงๆค่ะ และวันนี้นะคะก็ได้เห็นถึงความแตกต่างของผลลัพธ์ Power ไนน์ อย่างชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้บูและทีมงาน Praram เก้า Network นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพี่อาหมัดมากๆนะคะ ที่มาไขกลเม็ดเคล็ดลับให้เราได้รู้กันนะคะ และครั้งหน้าเจอบูเมื่อไหร่ ต้องพบกับความตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้บูและทีมงานต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ